รถเก๋ง โอ้ ตำท้ายกัน
นี่แล้ว มันลงแฮงนี่ล่ะ ลงค่อยแฮง ว่าแล้วว่ามันบ่มีด่านดอก อย่าขี่เร็วหลาย มันฝนเด้ ฝนเขาก็ตกเซา เมินซะแล้วบัดนี้ ท้ายมันอายะ เสียเวลา เวลาพร้อม
รถเก๋งซุมื้อท้ายบางๆ ส่ำสังกะสีนี่ สังกะสี เด้อ สวย ไปเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนกัน
เมิน มันเมิน ฝนตกรินน่ะมันเมิน
จากกู้ภัยกลายเป็นผู้ประสบภัยได้ง่ายได้ยุ่งสัน
ค่อยๆ ไป ค่อยๆ มา
แล้วเห็นป้ายด่านตรวจมันร้อน มันฟ้าวเบรก <laughs> เห็นสั่นได้แล่นมาเร็ว ซุมหมู่นี่มันร้อนเด้ ธรรมดาเฮามันบ่นั่นดอก ขี่ธรรมดาเฮาไปๆ มาๆ ธรรมดา
กันอะไร ค่อยไปค่อยมา ฝนตกมันเมินน่ะ
ฝนตกก็อย่าแล่นเกิน 100 มันนั่นแน่ก็ลงมา 80 อย่าไปเบรกแฮง อย่าไปเลี้ยวแฮง อย่าไปออกตัวแฮง ออกตัวแฮงล้อฟรีจาดโลดดิ
มันมางามแท้นี่
ยิ่งซุมบ่มีเสถียรภาพการทรงตัวนี่ ล้อข้างใดข้างหนึ่งฟรีแล้วก็หมุนตัวบาด ซุมมีเสถียรภาพการทรงตัวมันบ่หมุนง่ายๆ เด้ มันบ่ฟรีเด้ล้อ ตอนนี้สนุนบ่ฟรีนะ
หน้าฝนนี่มัน
เป็นถนนสี่เลนพี่น้อง สี่เลนจากอุตรดิตถ์มาเด่นชัยนี่นะครับ เด่นชัยนี่มาเรื่อยๆ นะครับ ข้ามเขาพลึงมาเลย เขาพลึงนะครับ เขาพลึง ก็ถือว่าถนนดีเลยเนาะ นี่เขาซ่อมอยู่ ช่วงมันบ่ดีเขาก็ซ่อม ดีนะ ซ่อมนี่ดีนะ ถือว่าขี้ร้ายนะเนี่ย 1711 โอ้ ถนนดีปานนี้ครับ ดีครับพี่น้อง บ่ดีเขาก็ซ่อมเรียบร้อย
หม่องหั้นมันฝนตก ฝนตกพอมื่นๆ นี่
มันมีรถออกมาเอาดินภูออกมา
เทิงมันเขา ลื่น เออ เขาอันนั้นนำบัดนี้ เขาอันกำลังก่อสร้างอะ มาละสร้างทางอะ อาจสิมีขี้ดินขี้ดอน แม่นบ่ นั่นก็สิมื่นแน่อยู่ดอก มันเป็นตามื่นอยู่ ฝนตกพอจืนๆ
เอาดินภูออกมา เอาเชียงใหม่
190 มีหยังนี่ ต้นมะเขียบบ่นี่
เชียงใหม่ 190 นัด เขาปาดหน้าจ่อๆ เนี่ย เพิ่นอยากแล่นเลนขวาดีหลาย บ่ให้เขาแซงเลนขวา เห็นบ่ เขาปาดหน้าเขาจ่อๆ ขนาดทางหน้าบ่มีรถเลย
เฮ็ดใส่อะ
เออ สมควรเลย
รถกรุงเทพฯ
แล่นแซ่ขวา ไปแซ่เฮ็ดหยัง ต้องแล่นซ้าย ซ้าส่ำนี้ก็ต้องชิดซ้าย เขาแซงไป
กรุงเทพฯ โอ้ย เหม็นทุเรียน ยามกินคือแซ่บจ้ะ
มันเป็นบื้อครับ เพราะว่าบื้อเนี่ย เขาปาดหน้าแล้วว่างั้น เพิ่นยังบ่ยอมชิดซ้ายเด้ สิไล่บี้ใส่รถคันทางหน้า ไปบ่ได้ ซ้าย ซ้ายบ่ได้ ขวา ขวาบ่ได้ เออ รู้จักเลย รู้จักเจ้าของผิดแล้ว ชิดซ้ายแล้ว เห็นเขาแซงซ้ายหลายคัน ชิดซ้ายแล้ว
โอ้ เข้าเขตเมืองแพร่แล้วเหรอ
แพร่น่าอยู่นี่แล้ว เรียบแจ้งข้างหน้านี่เด้
แพร่แว่ เมืองแพร่แว่แล้ว
โอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกันส่ำนี้ละนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
เมืองแพร่แว่แล้ว
ปากจั่ว มันนี่คือปากจั่วจั่งซั่น บ่เข้าใจ
ลำปางตรงไป เอาเชียงรายไปทางทิศเด้
ง่ายพี่ก็ได้
น่าน แพร่ เชียงราย ลำปาง โอเค เอารถคันนั้นตัวนี้
ไปแพร่ ไป
ไปคนละทางกับเฮาดอกมัน
แพร่ น่านไปเชียงราย
กะลาทองคำ
ครับ
วิวภูเขาสลับซับซ้อน เห็นบ่ เป็นไกลๆ
ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 11 นะครับ 11 ช่วงเด่นชัยเด้อนี่เด้อ เด่นชัยไปลำปางนะครับ ก็สิไปสามแยกบ้านอิหยังล่ะ สามแยกของสิไปสุโขทัยนะครับ ไปศรีสัชนาลัย ฮอดหม่องหั้นละนะครับ ก็สิเป็นถนนสองเลนไปตลอดครับ จนฮอดลงเขา ฮอดลงเขายังเป็นสี่เลน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 11 ก็สิมีช่วงนี้ล่ะนะครับ ที่ยังเป็นสองเลนอยู่ ปาง 83 เด่นชัย 3 คิดพ้อแต่สมัยขี่รถโดยสารพี่น้องเอ้ย คนหลายๆ หาเก้าอี้นั่งบ่มี ได้หมูบหลับอยู่ทั่วทีปทั่วแดน กระเป๋าตั้งหมูบหลับ บ่ซั่นก็บ่ได้
พาดไว้นำเบาะติ
ฮะ
พาดไว้นำมันเบาะ หลังเบาะเขาหมูบหลับ กระเป๋าค้างไว้
ตั้งให้พื้นแล้ว
ติ
เออ เพราะคนนั่งเบิดไหม คนนั่งเต็มเบิดไหม
บ่ว่าแม่นเอาไปค้างไว้เบาะ หม่องอันหัวเบาะเขาแล้วเอาเจ้าของหมูบยืน
บ่ ยืนหลายก็เมื่อยก็ลงนั่งอยู่ร่องเครื่องน่ะ
อ๋อ
บ่มีหม่องนั่งเลย เก้าอี้เสริมเพิ่นว่า เสริมเพิ่นว่า ไหวเฮา <laughs> เสริมก็เสริมโพด คันว่าขี่รถไฟก็ไปอยู่ตู้เก็บของเนาะ <laughs> สัมปปีสมัยตะกี้
เจ้าของอยู่กลางทางปลายทางอะ หาเขาเต็มก่อน
มันตั้งให้ไปอยู่ตู้เก็บของ พอเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นอยู่พิษณุโลก สิมาลงเชียงใหม่ มันให้ไปเฝ้ามอเตอร์ไซค์เลย
ไปเฝ้าของเลย
เออ ไปจับมอเตอร์ไซค์เลย อยู่ในห้องเก็บของเลย
ผัวอีพรนี่คือมึนจ้ะ
หนาวสิล่ะ รถหน่อย เพราะหนาวไป รถอีซูซุกล้าหาวอยู่ดอกมัน
วิวแม่งคือสะออนวิวแท้
ขึ้นรถไฟแต่พิษณุโลกทุ่มหนึ่งเนาะ มาฮอดเชียงใหม่ตี 5 <laughs> นั่งในตู้สินค้าเข้ามาเนาะ
เบิ่งวิวเด้อ สวยบ่
ซุมนั้นเพิ่นมาแล่นทีหลังเขาตั๊ว ซุมสมบัติทัวร์ ซุมอีหยังอะนะ แล่นทีหลังเขา อีสานทัวร์แล่นก่อนหมู่
งามมากๆ เลย
โอ้ ตะกี้แอดรถเมล์นะ ผู้ใดว่าธรรมดา ผู้สาวเห็นผู้สาวก็มักได้แอดรถเมล์
โอ้ บ่เห็นมักดอก
เฮ้ย บ่มักแล้ว ตัวบ่เห็นเขาขึ้นรถแล่นนำรถ รถออกนี่ เขาบ่ทันขึ้นพร้อมนี่ <laughs> เขาแล่นนำซะก่อน
เห็นโพด <laughs> มันเฮ็ดคือดอก
เออ ต้องทานอันนี้เอิ้นคนขึ้นเบิดไป ปล่อยรถแล่นออกก่อนพุ้นน่ะ
แล่นนำ
แล่นนำบาดนี่ แล่นนำขึ้น โดดขึ้นบาดนี่ เออ จับได้ลาวแล้วโดดขึ้น ตอนลงคือกัน
คือติ
ตอนลงก็ลงก่อน
ดีนั่นบ่หัวสักคน รถบ่หลายซื่อดอก บ่ค่อยมีรถสวนไปสวนมาคือซุมื้อนี้
เฮ้ย เท่หลาย
นั่นล่ะ รถบ่หลายคือ
ยืนอยู่หน้าประตู
โอ้
ทางขึ้นทางลงนี่แหละ ว้าย ผู้สาวนักเรียนมักคือหยัง แอดรถเมล์เนาะ สมัยก่อน บ้านเฮาก็ได้ผัวรถเมล์นี่ล่ะ ขับรถเมล์ก็มีกัน
เอ้า กับผู้อื่นเนาะ บ่แม่นหนูเนาะ
รถเมล์เขามารับแม่ค้าบ้านเฮานี่แหล้วไปขายของตลาดเช้าสมัยตะกี้ <laughs> ก็อีหยัง
เออ อันนั้นบ่แม่นแอดรถดอกนะ ลาวเป็นโชเฟอร์
ซุมแอดรถก็มี ตะกี้ลาวเป็นแอดรถมาก่อนแล้ว
ตอนเขาเจ้ามักกัน เขาเจ้ามักตอนเป็นโชเฟอร์แล้ว โอ้ คือสวยแต่ว่า
อยากสิเป็น
ว่าสิบ่อัดก็อด
สี่เลนไปเนี่ย ช่วงนี้แหละพี่น้อง บ่กี่กิโลดอกนะครับ
งามคัก
ประมาณ 20 โลเนี่ย
นี่ล่ะคันแดดออกอะ
สร้างแล้วใหม่ๆ เฮ็ดแล้วใหม่ๆ เลยนี่พี่น้อง
เราเห็นวิว
เส้นเนี่ย ไปฮอดสามแยกข้างหน้าเฮานี่ล่ะ ก็เป็นสองเลนแล้ว
โอ้ย เหม็นบักทุเรียนเหรอ ยามอิ่ม ยามอยากเหรอ หอมแฮง
ในแอร์คือกันกับปลาเค็ม เขาอยู่ในแอร์ บ่ทันออกอยู่ ทุเรียนก็ไปอัดอีกแล้ว
คันว่ายามมันหิวนั่นแหม หอมคัก มันว่าอิ่มแล้วเหม็น หอมบักแฮง ตอนอยากอะ คันเห็นแล้วมันเป็นคืออยากได้แฮงแท้
หลายว่าได้เรียน
กินได้โพดเนาะ ผู้ใดกินเหล้ากินเบียร์ก็อย่าไปกินหลายตั๊ว
เนี่ยเห็นเนาะ สามแยกสุโขทัย หม่องนี้ละ เลยหม่องนี้ไปกับแม่นเลยเนี่ย สามแยกศรีสัชนาลัยนี่ล่ะ เลยหม่องนี้ไปก็เป็นสองเลนแล้วเนี่ย
ด่านอีกแล้ว ด่านอีกแล้ว ด่านบ่มีคนหม่องนี้ ตำรวจขี่รถอยู่
โอ้ย เขาเจ้าก็ตั้งด่านหลาย เขาเจ้าก็เมื่อยเนาะ
เมื่อยเอาเงิน
ปวดหัวคนเนาะ อันคนก็ให้ตำรวจ
ให้ดี บางคนเขาให้นะ
ให้ล่ะ
บางคนเขาด่าแบบ
ได้ใส่อารมณ์เลยล่ะ
บ่ เขาบ่ไว้หน้าเลยนะ บางคนเป็นตาซังคักอยู่
แต่เขาใส่อีโม่งก็ด่าเขาเนาะ <laughs> หน้าแหล่ เขาย่านเขาหน้าแหล่เนาะ เขาก็ใส่อีโม่งไว้ ใส่แว่นดำ เป็นสไตล์อยู่แล้ว ก็เป็นการปกปิดใบหน้า คือว่า ถ้าว่าเขาบ่มีความโปร่งใสไป บ่ว่ากัน เนี่ย มาฮอด
เชียงใหม่ 176 เป็นต้นน่ะ ทำไมมันไกลจัง บ่าย 3 6 โมงแลงฮอดบ่เฮา
5 โมงกว่า ถึงบ่าย 3 2 ชั่วโมง
เออ ก็ตีไป ที่จอดรถ ย่างหั้นย่างนี้
มีหม่องจอดแล้ว ตลาดนัดบ่มีแล้วแถวนี้
มีปั๊มน้ำมันเด้ สิล่ะ คันแดดออก มันโอเค แดดออกมันสิเหลียวเห็นวิวทิวทัศน์ได้ดี แต่ว่าหม่องนี้มันบ่เป็น มันอยู่หลุมซะ ถ้าบ่แดดเราคุนัวคุนัวอยู่ บ่เหลียวเห็น
นี่คือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 11 เด้อพี่น้องนี่ 11 ช่วงเด่นชัยเนาะ อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่นะครับ ชัยจังหวัดแพร่ไป เอารถยังไง รถเก๋ง โอ้ ตำท้ายกัน นี่
แล้ว ลงแฮงนี่ล่ะ ลงค่อยแฮง ว่าแล้วว่ามันบ่มีด่านดอก
เฮ้ย
อย่าขี่เร็วหลาย มันฝนเด้ ฝนเขาก็ตกเซา เมินซะแล้วบัดนี้ ท้ายมันอายะ เออ เสียเวลา เวลาพอ
รถเก๋งซุมื้อท้ายบางๆ ส่ำสังกะสีนี่ สังกะสีบางกว่าปลากระป๋องเนาะ สู้หน่อยค่อยก็บุ้มเนาะ มันคือพวกเบนซ์พวกบีเอ็มเนี่ย <coughs>
ว้าว แดดคักแท้
การเบรก
กรุงเทพฯ ตอนนี้ ใจเย็น หลับตาทั้งนั้น ใจเย็น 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 ไปแล้ว รถหลายทั่ว มาอีกแล้ว หลายคัน
หลายคัน แซงมา
นั่นละ ใจเย็นๆ มันน่ะบังได้ปะเนี่ย หลับตาได้ปะเนี่ย
แล้วน้ำกรดเขา
ไปเที่ยวเช้า
มีแต่กรุงเทพฯ ทั้งนั้น
พากันไปดอยอินทนนท์
โอ้ เที่ยวมันหลาย
โอ้ ว้าว
โอ้ ทางดีอยู่พี่น้อง ขึ้นลวดๆ ลงลวดๆ เนาะ
ดอยอินทนนท์หน้าฝนบ่ดีคือหน้าหนาวดอก แต่มาหน้าหนาวฝนยังตกเสย ปีนั้น ปีกายที่เฮามา เฮาบ่ได้ลงอยู่นั่นน่ะ ฝนตก
เอา
หน้าเดือนใดเอา
เรียกปลายฝนต้นหนาว
แม่นบ่
เขาเจ้าของเป็นเลนเดียวเลยป่ะ ขาลง ของเขาจึงเป็นสองเลนขาขึ้น
วิวสวย ต้นกอหน่อไม้หลายเว้ย เห็ดหอมสด บ่เคยได้แวะลงเบิ่งจักเทื่อเนาะ หม่องนี่แหม เขาขายปะ
อิหยัง
หม่องเขาปลูกเห็ดหอมสดนี่แหม เขาปลูกเห็ดหอมนี่แหม
ลงเบิ่งติ
บ่ ทุกเทื่อที่เฮามานี่ เฮาบ่เคยได้ลงเบิ่งจักเทื่อ
อยู่ 300 เมตร เนี่ย ฟาร์มเห็ดหอม
เออ นั่นล่ะ ฟาร์ม
เขาขายได้ล่ะ ลงบ่
บ่ บ่ เฮียมาพุ่นละ
มา
ซื้อก้อนมันไปปลูกบ้าน
ไปลัดใส่ข้อห้อมนี่ มันก็บ่เหลือแล้วเนาะ
เขาบ่ตรวจดอก
หมายถึงว่า หมายถึงว่า มีหม่องไปไหม
เขาเฮ็ดอยู่แต่ว่าเขาบ่ค่อยตรวจ คันบ่อันนั้น
ฟาร์มเห็ดหอมบ่แม่นก็ได้
โอ้ย
เขาขายบ่
ก๋วยเตี๋ยวรสเด็ด
ก๋วยเตี๋ยวที่มันฟาร์มเห็ดหอม ที่